โอ้โห ลีลาหนึ่ง มาแล้วจ้าหนึ่งตัว
ขออนุญาตถือไปหน้าเซ็ตได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ แกะได้ไหม
มาแล้วจ้าตัวที่สอง แล้วเขาก็มาอยู่กับแม่
คนคือคนกลัว
แม่กลัวแมว อ้อนใหญ่เลย อ้าว
ไม่เอา
หลอดใหม่อีกแล้วนะคะ คือถ้าหน้าเป็นสิวดีมาก ดีสุดๆไปเลยจ้า หน้าใสเหมือนพรีเซนเตอร์นะจ๊ะ จริงๆพรีมโนบุ
ก็จะทำงานนิดนึง
มาพี่มิกดับเครื่องดับไฟ พี่น้ำเตรียมพร้อม เดี๋ยวพี่มีคิวพี่มิกนะ